เที่ยวไปวันๆ โดยทีมงาน โชคพาคินกรุ๊ป บริการให้เช่ารถตู้ วี ไอ พี พร้อมคนขับ ทริปนี้ทางทีมงานจะพาท่านแวะไปพักผ่อนหย่อนใจ นั่งพักผ่อนกับน้ำใสไหลเย็น ณ เขื่อนกั้นน้ำหนองหวาย น้ำพอง ฝายกั้นน้ำอะไรสักอย่างครับตรงนี้น้ำลำน้ำพองนะครับ หน้าร้อนก็มานั่งปิกนิกพักผ่อนกันตรงนี้นะ น้ำเย็นๆใสๆสบายๆนะครับ ฝายกั้นน้ำหนองฝาย เริ่มก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า กั้นระหว่างแม่น้ำพอง เป็นอีกสถานที่หนึ่งสำหรับพักผ่อนหย่อนใจ มีน้ำใสไหลเย็นให้เล่นตลอดทั้งปี และยังมีบริการอาหารส้มตำลาบก้อยให้คุณแวะมานั่งชิวๆกันได้ที่ฝายน้ำล้นหนองฝาย อย่าลืมแวะมาเที่ยวชมและพักผ่อนกันนะครับ น้ำก็ใสไหลเย็นน่าเล่นดี แต่เอ๊ะจะมีจระเข้หรือเปล่านะ วิวสวยบรรยากาศดีต้องที่นี่เลย